ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เลยทีเดียวครับหนึ่งในนั้นก็เป็นบิ๊กแมตช์ครับเชลซีพบกับทางด้านลิเวอร์พูล ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยใครก็คิดว่าคู่นี้เป็นทีมที่จะต้องเป็นทีมลุ้นแชมป์แต่พอเปิดฤดูกาลมาแล้วถึงปัจจุบันถึงสถานการณ์เมื่อคืนก่อนเกมกลายเป็นทีมอันดับ สิบเอ็ด ที่พบกับทีมอันดับ แปด เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ทางด้านของเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมครับปลดพอตเตอร์ออกไปใช้ผู้จัดการทีมชั่วคราว แต่ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับทางด้านลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมากมายหลายตำแหน่งแต่ก็อย่างที่รู้อย่างที่เห็นครับสภาพเกมจบเกมมาทำได้แค่เพียงเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าจืดมากๆครับแล้วการเจอทีมต่อไปของเชลซีก็จะเจอกับวูฟแฮมตันและลิเวอร์พูลก็จะพบกับอาร์เซนอลต้องบอกว่าสถานการณ์นั้นลำบากทั้งคู่เลยทีเดียว นะครับอีกสามคู่ครับที่เตะไปเมื่อคืนนี้ก็มีบอร์นมัธครับแพ้ให้กับ ไบรตันไปศูนย์ประตูต่อสองลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่งและเลสเตอร์ซิตี้ครับพ่ายกับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสองโอ้สถานการณ์ย่ำแย่มากๆอีกทีมหนึ่งครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับจิ้งจอกสยามครับแม้ที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซือไปก็ยังไม่กระเตื้องเช่นกัน